ค่ะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าที่เราแบบขวนขวายมาฟังธรรมเนี่ยค่ะมีปัญหาอยู่กับเด็กๆที่บ้านเด็กๆมันบอกว่า แม่แม่จะไปทำไมบ้านอาจารย์เบียร์ทุกอาทิตย์เขาบอกงี้นะ เราก็บอกเอ้าแม่ไปฟังธรรมเราก็บอก แม่แม่ก็รู้เองแม่เรียนแม่เรียนมาเนี่ยแม่ก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนมาให้พึ่งตัวเอง ทำเองปฏิบัติเองทำเองก็ได้ทำไม
ลูกอายุเท่าไหร่
ค่ะลูกคนโตอายุประมาณ34แต่คนเล็กเนี่ยอยู่ม.4 ค่ะ
มันพึ่งคนที่พูดคนโตหรือคนเล็ก
คนเล็กคนเล็ก
มันพึ่งตัวเองได้หรือยัง
ยัง
ก็ย้อนกลับไปมึงพึ่งตัวเองได้หรือยังล่ะ
นี่คือเขาบอกว่า แล้วแม่ไปอ่ะแม่ก็พระพุทธเจ้าท่านสอนแม่ก็เรียนมาแม่ก็รู้ลูกก็รู้ว่าให้พึ่งตัวเองแล้วทำไมแม่ต้องไปเราก็เลยเถียงเขากลับว่า มันก็เหมือนลูกไปโรงเรียนแหละลูกแม่กำลังหัดฟังธรรมอยู่เราคิดอย่างนี้เนาะเราไปหาครูบาอาจารย์เราก็บอกงี้ แม่ก็ต้องไปทุกวันเหมือนลูกไปโรงเรียนทุกวันนี่แหละเขาก็บอกว่า อ้าวถ้างั้นแม่ก็ไม่พึ่งตัวเองสิแล้วพุทธเจ้าท่านสอนให้พึ่งตัวเองคือเด็กมันก็เรียนธรรมะมาค่ะอาจารย์ แล้วมันก็แบบทำ feel ทำนองว่า แม่น่ะก็ฟังธรรมมาแม่ก็รู้อยู่แม่ก็เห็นอยู่ว่าแม่ปฏิบัติธรรมแม่อะไรทำไมแม่ต้องไปทุกครั้งที่บ้านอาจารย์เบียร์
ไม่หรอกเขาไม่เข้าใจเราก็ไม่ได้เข้าใจเลยอธิบายเขาเข้าใจไม่ได้
อ่ะ ใช่ใช่ใช่เหมือนกันค่ะ
เราบอกเขาไม่ครบและเขาก็พูดไม่ครบว่าไม่ใช่พึ่งตนเองแต่มันลืมพึ่งอันนึงหรือเปล่า พึ่งตนพึ่งธรรม
พึ่งธรรมใช่ใช่ใช่
มันขาดไปข้อนึงมันเหลือแต่พึ่งตนเองมันก็เข้าใจว่าต้องพึ่งตนเองแล้วจะเอาธรรมที่ไหนมา
อ่า ใช่
การจะพึ่งตนเองได้ต้องอาศัยธรรมะพระเจ้าเป็นที่พึ่ง
ใช
ถ้าไม่ไปหัดเรียนรู้ธรรมะพระเจ้าแล้วจะพึ่งตัวเองได้อย่างถูกต้องได้ยังไง
่ ใช่
คนติดคุกพึ่งตัวเองไหม ก็ต้องพึ่งตัวเองใครบ้างไม่พึ่งตัวเองแต่มันมีธรรมไหมล่ะ
ไม่มีไม่มีใช่ใช่
ใช่มันเดินผิดทางเพราะมันไม่มีธรรมเป็นที่พึ่งมันเอาตัวเองเป็นที่พึ่งอย่างเดียวไง
ใช่ค่ะ
เมื่อไม่มีธรรมเป็นองค์ประกอบแห่งการเป็นที่พึ่ง
ใช่
ไม่มีธรรมเป็นองค์ประกอบของความซื่อสัตย์สุจริต การเดินการพึ่งตนเองย่อมเดินไปผิดทางไง เพราะฉะนั้นการที่เรามาฟังธรรมเนี่ย
อ่า
ในการศึกษาธรรมนี่ถือว่าถูกต้องแล้วเพราะว่าเป็นการพึ่งพาอาศัยตนเอง
อืม
โดยอาศัยเอาตัวเองมาพึ่งพาธรรมะพุทธเจ้า
อืม
แล้วนำธรรมะกลับไปพึ่งพาอาศัยตนเอง ถ้าไม่มีธรรมแล้วจะพึ่งตนได้ยังไง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าพึ่งตนพึ่งธรรมไม่ใช่พึ่งตนอย่างเดียว
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการจะทำมาหาเลี้ยงชีวิตให้มีความสัตย์สุจริตย่อมอาศัยธรรมอันสัตย์สุจริตนะ ก็ต้องอาศัยธรรมอันสัตย์สุจริตเพื่อไปทำงานให้เกิดความสัตย์สุจริต ถ้าไม่มีธรรมอันสัตย์สุจริตจะทำงานสุจริตได้ไหม ย่อมไม่ได้เพราะอะไรเราไม่รู้ว่าอะไรเรียกว่าสุจริตอะไรเรียกว่าทุจริตเพราะฉะนั้นการฟังธรรมเพื่อการเรียนรู้ว่าอะไรสุจริตอะไรทุจริตเราจะได้พึ่งตนเองได้โดยอาศัยหลักธรรมนั้นเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นต้องอธิบายเขาเข้าใจอย่างนี้
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าน่ะครูบาอาจารย์เขาสอนมาที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าแค่เราคิดดีทำดีพูดดีไม่ไปเบียดเบียนใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าดีแล้วนะแม่แม่ไม่จำเป็นต้องไปหาอาจารย์ทุกอาทิตย์หรอกเขาบอกเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียน
เห็นไหมเราก็เถียงเด็กไม่ได้ค่ะอาจารย์
ใช่เพราะว่าเราไม่ไปโรงเรียนแล้วต้องถามกันด้วยว่าเราไปโรงเรียนเพราะอะไรเพราะเราก็ต้องพึ่งวิชาการทางโรงเรียนเพื่อไปทำงานประกอบกิจการงานในอนาคตใช่ไหม
<chuckles> อยากมีความรู้ ใช่ใช่ ใช่
แม่ก็เช่นเดียวกันในการมาฟังธรรมแม่ก็ต้องการธรรมะในการประกอบกิจการงานในชีวิตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลูกก็ไม่ต้องไปโรงเรียนสิเพราะบอกว่าแค่ทำดีก็พอแล้วแล้วลองดูว่าจะได้เงินเดือนเดือนละกี่บาท
อืม อา
จะลองดูว่าจะทำมาหากินยังไงต่อไป
ถูก ใช่
เพราะไม่มีวิชาการความรู้ในการอาศัยความรู้นั้นในการนำมาพึ่งพาอาศัยตัวเอง นี่ไงเพราะฉะนั้นเขาไม่เข้าใจก็ต้องสอนให้เขาเข้าใจเปรียบเทียบว่าการที่เขาไปก่อนจะมาเป็นครูสอนในโรงเรียนก่อนจะเป็นครูสอนเราเขาต้องเรียนก่อนไหมเขาก็ต้องเรียน
อืมๆ ใช่ๆใช่
ถ้าบอกว่าเป็นคนดีก็พอแล้วแล้วเขาจะมาเป็นครูบาอาจารย์สอนเราได้ยังไง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องผ่านการศึกษาเล่าเรียนไม่ศึกษาเล่าเรียนจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่งแก่ตน
อืมใช่
ทุกวันนี้เราพึ่งตัวเองไหม
พึ่งตัวเอง
พึ่งและอาศัยวิชาความรู้ในการพึ่งตัวเองไหม
อาศัย
มีใครพึ่งตัวเองโดยไม่อาศัยความรู้ไหม
ไม่มี
ก่อสร้างเนี่ยช่างกำลังทาสีอยู่เขาต้องมีความรู้ในการทาสีไหม
ใช่
เขาต้องไปเรียนรู้มาไหม
เรียน
ถ้าไม่เรียนรู้มาเขาจะเอาวิชาการนี้มาทำมาหากินเพื่อพึ่งตัวเองได้ไหม
ไม่ได้ใช่
เห็นป่ะมันไม่มีวิชาการความรู้แล้วมันจะพึ่งตัวเองยังไงอ่ะ
ใช่
มันก็เป็นคนนอนติดเตียงอยู่บ้านคนหนึ่งพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้เพราะอะไรไม่มีความรู้
อืม
คนไม่ไปโรงเรียนไม่ขวนขวายในการเรียนรู้สิ่งใดเขาย่อมไม่มีความรู้หรือทักษะในการเรียนรู้สิ่งนั้นเขาย่อมพึ่งพาอาศัยตัวเองไม่ได้ คนเราไม่มีความรู้ทำงานได้ไหม
อืม ไม่ได้
ไม่มีทางทำได้ไม่รู้วิธีกินข้าวจะกินข้าวได้ไหมการกินแต่ละคนเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
แต่ต้องเรียนรู้เหมือนกันไหม
เรียนรู้เหมือนกัน
เด็กเกิดใหม่ต้องเรียนรู้วิธีการกินข้าวไหม
เรียนรู้
เราต้องสอนไหม
สอน
เกิดมาเด็กกินข้าวเองได้เลยไหม
ไม่ได้
เด็กต้องรู้ไหมว่าอะไรเรียกว่าดีอะไรเรียกว่าเลว ต้องรู้ไหม ต้องรู้เด็กรู้เองได้ไหม
ไม่ได้
ต้องทำอะไร
ต้องสอนบอก
ก็ต้องสอนด้วยการไปเรียนรู้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าทำดีแล้วรู้ได้ไงว่าอะไรเรียกว่าดี
ถูก
อะไรล่ะเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความดีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราคิดมันดีจริงถ้าเราไม่ได้รู้จากผู้รู้จริงๆว่าอันนี้เรียกว่าดีอันนี้เรียกว่าเลว ดังนั้นลูกบอกว่าตัวเองทำแค่ดีก็พอแล้ว
อืม
แล้วรู้ได้ยังไงว่าอะไรเรียกว่าดี
อืม
แล้วรู้ได้ไงว่าที่ลูกรู้ว่าดีมันดีจริงจริงๆไหม รู้ได้ยังไงถามมันสิครูสอนอ่ะก็นั่นไงก็ลูกไปเรียนจากครูมาครูจึงสอนได้
ใช่ อา อ๋อ
ถ้าแม่ไม่ไปเรียนจากครูแล้วครูจะสอนแม่ได้ไงว่าอะไรที่เรียกว่าดีแล้วแม่จะสอนลูกได้ไงว่าอะไรเรียกว่าดี
อืม
นี่ไงปัญหาเพราะเขาไม่เข้าใจเขาจึงตั้งคำถามด้วยความไม่เข้าใจเขาไม่ผิดเพราะว่าอะไรเขายังเด็ก
อืมใช่ๆ ใช่ค่ะใช่ ใช่ๆแล้วก็มีไอ้คนโตค่ะอาจารย์ มันมีประเด็นซึ่งเราเถียงมันไม่ได้มันบอกว่าไงรู้ไหมลูกชายนะคะเขาบอกว่าโอ้โฮแม่ เนี่ย เขาพูดขอโทษนะคะไม่ได้ปรามาสอะไรใครนะเขาบอกว่าเนี่ยไปบ้านอาจารย์เบียร์เดี๋ยวกลับมาแม่ก็ซื้อของมารู้ไหมแม่ตกเป็นเหยื่อการตลาดอาจารย์เบียร์เขาพูดอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โฮเราบอกไม่ใช่แม่ซื้อของมา
ใช่ก็บอกไว้เลยว่าใช่ ก็ตกเป็นเหยื่อการตลาดกูจริงๆ
<laughs>
จะไปเถียงมันทำไมก็กูทำการตลาดอยู่
เอาจริงใช่ไหม
ก็จริงก็ตอบไปก็มันเป็นความจริงก็เป็นความจริง
ไม่แต่เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ทุกคนในโลกลูกเราอยู่ทำงานใช่ไหม
ทำงานค่ะ
มีรถไหม
มีค่ะ
ยี่ห้ออะไร
Honda Civic
นั่นแหละมันตกเป็นเหยื่อการตลาดของยี่ห้อที่ Honda Civic เรียบร้อยแล้วมึงซื้อของมึงก็ตกเป็นเหยื่อการตลาด
อา ใช่ไหม
กินข้าวกินน้ำทุกวันไหม
กิน
ซื้ออะไรมากิน
มันก็ซื้อทุกอย่างสารพัดใช่ใช่
สารพัดข้าวของเครื่องใช้ที่มันซื้อมากินนั่นแหละมึงก็ตกเป็นเหยื่อการตลาดของสิ่งนั้นมึงก็งมงายเหมือนกัน
เห็นไหม
มันหลักการเดียวกันเห็นป่ะมันซื้อของเข้าบ้านทุกวันไหมมันซื้อของเข้าบ้านทุกเดือนไหมก็นั่นไงมันก็ตกเป็นเหยื่อกับการตลาดของสิ่งนั้นมันใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรเนี่ยมึงติดการตลาดมึงติดเป็นเหยื่อการตลาดมึงใส่เสื้อผ้าแบรนด์อะไร
ก็นี่ไง ใช่ใช่ ใช่ อืม อืม
CCOO มึงติดเป็นเหยื่อเรียบร้อยแล้วมึงใช้โทรศัพท์อะไร
อ๋อ
iPhone มึงตกเป็นเหยื่อ iPhone เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมทุกอย่างมันอยู่ภายใต้ของคำว่าอะไรการตลาด
นี่ไงเราก็เถียงเขาไม่ชนะไงเราก็บอก มาว่าเรามาบอกเราเออเด็กมันมาว่าเราแบบโถที่ไปอ่ะใช่ เราก็คิดว่าไม่ใช่เราก็ซื้อของเราก็ช่วยเหลืออาจารย์เราก็อะไร
ลูกมึงต้องเจอกู
คะ <laughs> ใช่เอาไปกินแล้วอาจารย์คะเราซื้อน้ำพริกไปเนี่ยไอตัวเล็กมันบอกประจำเลยนะบอกแม่เนี่ยมาทีไรก็ซื้อแต่น้ำพริกเดี๋ยวถ้ากินไปเยอะๆเป็นโรคไตบอกอาจารย์เบียร์ช่วยค่าหมอด้วย <laughs>
เวลามันเป็นมะเร็งมันก็ให้ไปท้าทายแต่ละระบบนะให้มาจ่ายค่าหมอให้มันด้วย
<laughs>
นี่แหละความไม่เข้าใจของคน
ใช่ค่ะ
มันพูดไปเนี่ยมันรู้เพียงนิดเดียวเห็นป่ะ
อ่า
มันไม่รู้โดยรอบมันก็พูดเลย
ค่ะ
แต่คนที่รู้โดยรอบเขาจะไม่สรุปแบบนี้ว่าการกินน้ำพริกถ้าเป็นไตมึงอาจจะไม่ได้เป็นไตเพราะน้ำพริกก็ได้
ใช่ใช่
อาจจะเป็นไตเพราะอย่างอื่นก็ได้แต่มาโทษอย่างเดียวเพราะอะไรมันแอนตี้อันนี้
อืมใช่ใช่เข้าใจ
โอเคนั่นเองเนี่ยเรียกว่าคนไม่รู้พระเจ้าจึงบอกว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในโลกเนี่ย
อืม อืม
เขาบัญญัติธรรมของเขาเองบัญญัติวินัยของเขาเองเพราะเขารู้แค่นี้เขาจึงบัญญัติแต่พระเจ้ารู้ทั้งหมดจึงบัญญัติ
อืม
เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับที่ลูกเราอ่ะพูดเขารู้แค่นี้เขาจึงพูดแค่นี้ถ้าเจออาจารย์เนี่ยอาจารย์ซัดตายเลยนะ
อ่าเนี่ยอาจารย์
ไม่มีทางหนีท่านได้เลยไม่มีทางชนะอาจารย์พูดได้เลยมันพูดยังไงมันก็เถียงไม่ชนะเพราะถ้ามันพูดยังไงมันจะกลืนคำตัวเองหมดทุกคำเลย
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเรามีเหตุผลในการขัดแย้งกับมันได้แค่ไหน เรามีเหตุผลในการพูดกับมันว่าแค่ไหนเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราแล้ว
นี่ไง เราไม่ทันเขาไงเราสู้เขาไม่ได้ใช่
ถ้าเราไม่สู้ก็ไม่ต้องไปเถียงกับมันเพราะสุดท้ายแล้วเถียงไปคนที่ดูมีเหตุผลกว่าจะกลายเป็นมันทันที
ใช่แล้วล่าสุดอาจารย์พีคกว่านี้คือ มันมีเรื่องที่แบบ พูดให้เรากระทบเลยนะไม่ได้ว่าเราต้องการเล่นพนันอะไรนะเราคุยกัน เขาพนันกับแม่ว่าเขาบอกว่ายังไงอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้บวชลูกชายนะเราบอกเอ้าอาจารย์ก็บวชอยู่นี่เดือนตุลาแต่ก่อนที่อาจารย์จะนี่นะคะเขาพูดไว้ก่อนเลยนะ ยังไงก็ไม่ได้บวช ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ได้บวชโธ่แม่ ลองอาจารย์เขาขายของอะไรนี้มีเม็ดเงินเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยแม่คิดดูสิขนาดพระอลงกตมันพูดอย่างนี้เลยนะ มีเงินหมุนเวียนรับรองเสร็จทุกรายแม่ไม่ได้บวชหรอกเขาพูดอย่างนี้แล้วพออาจารย์มาประกาศวันนั้นเราก็ฟังในไลฟ์นะคะว่าอาจารย์อาจจะเลื่อนบวชอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงฉันชนะพนันแล้วลูกชาย อาจารย์ไม่ได้บวชเรียบร้อยบอก แล้ว เราก็เลยไม่รู้จะบอกเขายังไงอาจารย์เราก็บอกชี้แจงว่าเราชี้แจงว่าอาจารย์เขามีเหตุเขามีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ชี้แจงเขาโหแม่ข้ออ้างทั้งนั้นแหละดูสิ
ไม่ต้องไปบอก
เขาพูดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราก็อยากจะแบบอยากจะ <chuckles> อยากจะมึงเถียงมันไม่ชนะไง
คนเกลียดเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเกลียดเขาก็จะหาเหตุผลในการเกลียด
แต่เขาไม่ อ่ะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงต่อให้อาจารย์บวชเขาก็จะหาข้ออ้างในการมาพูดโอ๊ยบวชเดี๋ยวก็สึก
เห็นไหม
มันจะมีข้ออ้างเพราะฉะนั้นเราเถียงกับคนแบบนี้ไปก็ไม่มีทางชนะเสียเวลาเพราะคนมันจะยัดเยียดให้ผิดต่อให้กูบวชจริงๆมันก็จะหาข้ออ้างว่าบวชไม่นานหรอกคนประเภทนี้
อ่า
บางคนก็จะกั้นไว้เลยว่าไม่ได้บวชหรอกแต่ถ้าได้บวชไม่นานก็สึกเห็นไหมมันกันไว้เลย
อ่าใช่ใช่
สุดท้ายแล้วต่อให้เป็นยังไงก็แล้วแต่คนมันเกลียดยังไงมันก็จะหาข้ออ้างในการเกลียดเราไปอธิบายคนที่มีข้ออ้างในการเกลียดแบบนี้เขาไม่มีวันฟัง คำถามคือต่อให้อาจารย์ไม่ได้บวชจริงๆอาจารย์สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
อ่าใช่
อาจารย์ทำผิดเรื่องอะไร
อ่า
อาจารย์ทำชั่วทำเลวเรื่องอะไร
อ่า
ทำไมถึงต้องดูถูกเหยียดหยามหรือค่อนแขวะเพราะอาจารย์ไม่ได้บวช พระบวชมีตั้งมากมายออกข่าวตั้งมากมายทุเรศทุลังตั้งมากมาย
ใช่ใช่
แต่ตัวเองเงียบปากรูดซิปปากกลับไม่พูดเรื่องพวกนี้
อืมอืมอืม
อาจารย์ไม่ได้บวชคำถามนั่นแหละที่อาจารย์ถามกันไปแล้วกูชั่วอะไร
อืม
เนี่ยมันแค่นี้เลยทำไมถึงต้องจงเกลียดจงชังแล้วต้องไล่ไปบวช
อ่า
ก็ในเมื่อเรามีสิทธิ์ที่จะไม่บวชก็ได้หรือเรามีสิทธิ์ที่จะบวชก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของใครก็ได้ในการที่จะตัดสินใจอะไรแต่คำถามที่อาจารย์ตั้งคำถามกับคนที่อาจารย์มาบอกว่ามึงไม่ยอมบวชไม่บวชหรอกตั้งไว้เลยมาขายของขนาดนี้รวย
อ่า
รวยแล้วกูทำชั่วอะไร
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วอาจารย์เปิดรับบริจาคเหรอ
อ่าไม่
เฮ้ยเงินบริจาคเยอะแยะมากมายแล้วมันไม่ไปหรอกกับการขายของเยอะแยะมากมายแล้วไม่ไปหรอกถ้ารวยจากการขายของด้วยการทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ชั่วเหรอ
ไม่
ผิดกฎหมายเหรอใครตำหนิอาจารย์ได้
ไม่ ไม่มี
ไม่มีมีแต่อะไรด่านี่ถ้าพูดต่อหน้าอาจารย์เนี่ย แล้วมีธารกำนันรับรู้รับทราบนี่หมิ่นประมาทได้เลยนะ
ใช่
มันฟ้องได้แต่เพราะอะไรไม่มีใครกล้าพูดต่ออาจารย์ต่อหน้า เพราะอะไรมันกลัวโดนฟ้อง
อืม อืม
แต่มันจะพูดที่ไหนลับหลัง
อืม
พวกนี้มันเก่งข้างหลังมันไม่เก่งข้างหน้า
อืม
เพราะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจากคนมีอคติ แล้วเราไปอธิบายเขามันจะมีเวลามีประโยชน์ในการอธิบายไหม ไม่มีประโยชน์อะไรเลย คำถามคือในปัจจุบันขณะอาจารย์ยังทำประโยชน์อยู่ไหม
ทำ
นั่นไงก็แค่นั้นน่ะ ส่วนเขาจะบวชหรือไม่บวชแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ ถ้าบวชแล้วอาจารย์ไม่ทำประโยชน์กับบวชแล้วถ้าไม่บวชอาจารย์ทำประโยชน์ อาจารย์ว่าไม่บวชมีประโยชน์กว่านะ
ใช่ใช่ถูก
เพราะสุดท้ายแล้วอะไรเป็นประโยชน์มากกว่าแต่การบวชมันเป็นประโยชน์กับตัวอาจารย์มากกว่า แต่มันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นน้อยกว่าก็แค่นั้นเอง เพราะสุดท้ายแล้วจะอยู่ตรงไหนมันก็เป็นประโยชน์จะบวชไม่บวชมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้น แล้วถ้าอาจารย์ดันทุลังสักหน่อยงั้นกูบวช แต่กูจะออกบรรยายทำไม่รักษาพระวินัยกูจะเอาตั้งแต่พรรษาแรกวันแรกที่กูบวชกูจะไม่ไปบวชวัดป่านาคำน้อยแต่กูจะตั้งคำถามปฏิบัติธรรมของเองตั้งแต่วันแรก
อืม อ่า
เราว่าคิดว่ามีใครทำไหม
อืม
น้อยไปสิ
มีเขามีฐานอยู่แล้ว
ครูบาชัยวัฒน์ได้ไงก็ทำ
อ๋ออ๋อใช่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 ครูบาชัยวัฒน์อยู่สระบุรี
พระกล้วยนะก็ทำ
อ๋อ
เขาตั้งกันเองเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้คนใหม่ๆไปตั้งยังไม่พ้น5 พรรษาไปเป็นเจ้าวาดกันหมดแล้ว
อืม
ครูบาชัยวัฒน์ดังด้วยประเด็นน่ะ
อืม
วัดใหญ่โตด้วยวัดป่ารักษาใจอะนะ
ที่สระบุรี
โคตรใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นบานผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นบานเลย ใช่ที่อาจารย์ไปไงวัดป่ารักษาใจอะ นั่นน่ะถ้ากูจะไม่รักษาวินัยก็ได้กูจะสอนเลยก็ได้รับเงินบริจาคชำ
อืม
สบาย นั่นน่ะอยู่เป็น อย่าใช้คำว่าเจ้าวาดเลยเพราะว่ายังไม่ได้แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดแต่ท่านเป็นประธานสงฆ์อ่ะ ของวัดป่ารักษาใจอ่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะ
อืม อืม
สอนตั้งแต่ภาษาแรกอ่ะ ที่หลวงตาสินทรัพย์ว่านะว่ากูบอกให้หยุดพูดก่อนอย่าเพิ่งพูดก็พูดซะก่อนแล้วนะ
อืม อ่า
นี่แหละ จะทำก็ได้ถ้าอาจารย์จะไม่สนใจเลยจะทำอะไรก็ได้ถ้าอาจารย์เห็นแก่ประโยชน์จริงๆกูจะมานั่งเหนื่อยขายของทำไม
ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าจะบอกว่าให้กูหาเงินรวยพระรวยก็ตั้งเยอะ
อ่า
ถ้ามึงยิ่งยกตัวอย่างหลวงพ่อลงกฎกูยิ่งรวยใหญ่เลย กูนี่รับบริจาคได้ยิ่งกว่าหลวงพ่อลงกฎอีกถ้ากูทำอ่ะ
ค่ะ
กูเก่งกว่าเยอะกูหาเงินเองกูยังหาได้มากขนาดนี้แล้วถ้ากูเปิดรับบริจาคกูจะได้มากขนาดไหน
ค่ะ
โธ่ถ้าอาจารย์จะหาเงินจริงๆอะนะบวชหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกแล้วอาจารย์จะทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเลยไม่ต้องสนใจเลยสนใจแต่ประโยชน์อย่างเดียวกูสร้างได้ยิ่งกว่าสนามฟุตบอลนี่กูจะบอกให้5 ที่ 10 ที่กูก็สร้างได้
ค่ะ ค่ะ
จะสร้างวัดสาขาสักอีกกี่วัดก็ได้อาจารย์เป็นคนขยายเลยเร็วมากนะอาจารย์จะบอกให้ ถ้าให้อาจารย์ลงมือทำถ้ามีตังค์สักอย่างอะแป๊บเดียวก็สำเร็จแล้ว แป๊บเดียวคนรู้จักอาจารย์ทั้งประเทศ ถ้าอาจารย์บวชคนจะศรัทธาขนาดไหนยิ่งเป็นพระมันจะยิ่งศรัทธามากกว่านี้และคิดว่าเงินบริจาคเอาง่ายๆแค่อาจารย์ประกาศรับเงินบริจาค7 วัน2 ล้านอะ
อืม
ถ้ากูเป็นพระจะได้ขนาดไหน
อ่า
กูเป็นฆราวาสมาปีเดียวกูรับบริจาคไปแล้ว40 กว่าล้านอะ ช่วยสังคมเกือบจะ50แล้วเนี่ย คำถามถ้าเป็นพระไม่100 ล้านแซงไปแล้วเหรอ
อืม
เพราะกูจะหาเงินจริงอะนะโธ่ ขี้ตีนเลยกูจะบอกให้ ธรรมดามากอีแบบพวกนี้ กูมานั่งเหนื่อยขายของกับกูไปนั่งสอนธรรมะแล้วคนนั่งบริจาคสบายไปซะอีกค่ามูลนิธิทั้งหมดด้วยซ้ำไปไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับวัดเลยเปิดเป็นสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ ใช่
คิดจะหาเงินจริงนะเอากูไม่ลงแล้วกูจะบอกให้
ค่ะ
ถ้าอยากจะได้เงินจริงๆอะนะ อาจารย์ใช้เป็นชีวิตเป็นพระ สบายอะตายดู home theater ก็ได้ มีกุฏิหรูแค่ไหนก็ได้ถ้าจะทำชั่วทำเลวอะทำง่ายจะแต่หา โธ่
<laughs> อาจารย์ ค่ะ ค่ะ